ก็สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคนวันนี้เราก็ขอมาลง รายละเอียดเกี่ยวกับการใช้ชะอมเป็น พี่เลี้ยงผักหวานป่ากันก่อนเนาะ หลังจากที่ลงไปว่า ใช้ชะอมแล้วได้กำไรสองต่อนะก็คือต้องอธิบายกันหน่อยที่เห็นแล้วเนาะนี่ นี่คือต้นชะอมเราก็คือ ที่สวนเรานี้ ใช้ชะอมในพื้นที่ที่เป็น ในพื้นที่ที่ปลูก ผักหวานป่าเป็นแถวเดี่ยวนะทุกคนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าปลูกเป็นแปลงอ่ะชะอมมันจะแตกแตกหนามอ่าก็มีแฟนเพจ เขาเป็นห่วงมาเป็นห่วงแล้วก็ ให้ความ คิดเห็นมาว่าชะอมจะแตกพุ่มแตกหนามแล้วก็แตกยอดมาขวางกันถ้าเกิดใช้เป็นรูปแบบแปลงแบบปลูกห่างกันแค่เมตรเดียวเงี้ย มันจะเดิน ทำงานหรือเดินเก็บยอดผักหวานป่าไม่สะดวกเพราะว่าหนามมันจะมาทิ่มเราอะไรอย่างนี้นะ นั้นเราก็เลยจะมาขอลงรายละเอียดนิดนึงว่าใช้ชะอม ที่บ้านสวนธนาคารดินใช้ชะอมเป็นพืชพี่เลี้ยงผักหวานป่านี้เราใช้แบบแถวเดี่ยวแบบนี้ทุกคน แถวเดี่ยวแบบอยู่รอบนอกอยู่รอบนอก ของอ่าที่แบบปลูกริมรั้วอะไรเงี้ยปลูกห่างรั้วเมตรหนึ่งอย่างเงี้ยเออนี่พวกนี้ที่จริงแล้วมีปีมีชะอมหมดนะแต่พอเลยเจ็ดปีไปชะอมมันก็เริ่มทยอยอ่าตายไปเพราะว่าเขาจะมีอายุเนาะ ชะอมเขาจะอยู่ได้ประมาณปลูกจากกิ่งตอนอาจจะอยู่ได้ประมาณ เจ็ดแปด ปีทุกคน นะก็ใช้เนี่ยใช้เห็นไหมนะข้างหลังยังมีอยู่ก็เอากระถินมาแซมเพิ่มใหม่นะหลังเจ็ดปีต้องบอกแบบนี้ เนี่ยเราก็เลยจะมา ให้รายละเอียดนิดนึงว่า จะใช้ชะอมเป็น นี่ประมาณนี้แถวเนี้ยก็จะเป็นชะอมทั้งหมดก็คือจะใช้ชะอมเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่าได้ในกรณีที่ปลูกแถวเดียวอ่าต้องบอกแบบนี้เพราะว่า มันจะมันจะเป็นแบบก็เหมือนแถวชะอมอะแถวเดียวแต่ส่วนชะอมเขาก็ยังทำสวนได้เนาะพูดถึงว่านะที่จริงนะก็ตัดแต่งทรงพุ่มนั่นแหละเพราะว่าเลยประมาณเลยสองสามปีไปผักหวานป่ามันก็จะดูแลตัวเองได้ได้แบบกับแดดนะพูดถึงว่านะแต่ก็ อ่าเราไม่ใช่ว่าให้ร่มเงาเขาไปตลอดไงเพราะเริ่มช่วงอ่า อ่าประมาณปีแรกเลยเอาพูดง่ายๆถึงถึงไม่กี่เดือนแรกดีกว่าเอาไม่กี่เดือนแรกก็คือ ชมมันก็จะสูงใช่ไหมแต่เราก็จะตัดคุมยอดเพราะว่ายังไงอ่าช่วงปีถึงสองปีแรกผักหวานป่ามันจะสูงอยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ เซนแค่นั้นแหละ เราก็จะตัดแต่ง คุมทรงพุ่มชมไว้ที่ประมาณเมตรหนึ่งประมาณนั้นแล้วก็ปีถัดไป ปีที่สามเนี่ยถ้าถ้าผักหวานป่ามันเลยขึ้นมาเงี้ยมันก็จะเริ่มสู้แดดได้บ้างแล้วแต่มันก็ต้องใช้ระบบรากร่วมกับชะอมอยู่นะทุกคนก็คือไม่ใช่ว่าพืชพืชพี่เลี้ยงนี่ไม่ใช่ว่าต้องให้ร่มเงาตลอดเวลาเออในใน อ่าเขาเรียกอะไร อ่าต้องบอกว่าข้อมูลที่เราเก็บมาจากการทำจริงๆนะลงมือทำจริงก็คือเนี่ยเห็นไหมมันก็สูงเลยพืชพี่เลี้ยงขึ้นไปแต่เขาก็อยู่ได้เพราะว่าระบบรากเขาได้แล้วประมาณนั้นแต่ว่าในช่วงแรกต้องให้ร่มจริงๆประมาณปีสองปีแรก นั่นคือปีสองปีแรกไงไงผักหวานป่ามัน มันก็ไม่สูงมากเออแล้วก็คุมชะอมไว้ที่เมตรยี่สิบหรือหนึ่งเอ่อหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรยี่สิบประมาณนี้มันก็จะ พยุงกันไปได้นะอ่ะโอเคใครที่จะใช้ชะอมเป็นพืชพี่เลี้ยงผักหวานป่า อย่าลืมว่าต้องเป็นแถวเดี่ยวนะเพื่อที่จะ ไม่ให้เกาะหูเกาะตาเกาะทุกอย่างของเราโอเคนะ ตามนั้นทุกคน